คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป
ครับผมกราบสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆช่องแนวทางเลขเด็ดนะครับผม ครับสำหรับวันนี้แอดก็นำแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ มาแบ่งปันอัปเดตให้กับเพื่อนๆรับชมนะครับ ลาวพัฒนานะครับของ เจ๊ฟองเบียร์นะครับ ประจำงวดวันที่ 13 นะครับ มิถุนายน 2565 นะครับผม ก็ได้ปล่อยแนวทางกันออกมาแล้วนะครับ สำหรับของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ฟัน 7 นะครับ 74 75 นะครับ แล้วก็ 79 วิ่ง 2 นะครับ 27 29 แล้วก็ 24 นะครับ เม็ดเดียวให้มาชุด 3 ตัวที่ 4 3 9 นะครับผม 39 34 94 นะครับ แนวทางของ หวยลาวพัฒนานะครับ ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ประจำงวดวันที่ 13 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็ให้ตัวเลขกันมาที่ ฟัน 7 มี 74 ครับ 75 79 ชุดเด่น แล้วก็ให้มาที่เลขวิ่งนะครับ วิ่ง 2 27 29แล้วก็ 24 นะครับ ชุดเด่น ชุดกัน จะเป็น 29 เม็ดเดียวชุด 3 ตัวให้มาที่ 436 นะครับ แล้วก็ เม็ดเดียวชุด2ตัว39 34แล้วก็94นะครับ ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับผม ก็ได้ให้แนวทางกันมา แล้วนะครับ ชุดเด่น ครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเจ๊ฟองเบียร์ประจำเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2565 นะครับก็ให้มากันมาที่ฟัน 7 วิ่ง 2 เม็ดเดียวชุด 3 ตัว 4 3 9 3 9 3 4 9 4 นะครับ ครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แอดมินจะได้นำข่าวสารมาอัปเดตก่อนเพื่อนเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีโชครับโชคกันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป